สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพบกับร้านออมทรัพย์โมบายอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ทางเราก็จะมาแนะนำวิธีการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาล้างมือกันด้วยเจลล้างมือก่อนค่ะ พอล้างมือเสร็จแล้วค่อยหยิบหน้ากากนะคะ โดยเวลาเราจะใส่หน้ากากนะคะ เราต้องพิจารณาดูสีของมันก่อนค่ะ มันจะมีอยู่สองด้านนะคะ จะมีด้านที่เป็นสีนี่ค่ะ จะเป็นสีเขียวหรือบางอันก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ กับอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นสีขาวนะคะ สีมันจะอ่อนแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาใส่นะคะ เราจะเอาด้านที่เป็นสีเนี่ยอยู่ข้างนอกนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงขอบด้านบนกับด้านล่างค่ะ เราจะเอาตรงที่มีลวดเหล็ก เนี่ยค่ะ ไว้ข้างบนค่ะ แล้วก็เอาอันที่แบบไม่มีไว้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแบบใส่มันจะได้สามารถดัดปรับให้ตรงกับสันจมูกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไว้ข้างบน เอาลวดเหล็กไว้ข้างบน แล้วก็เอาด้านที่เป็นสีออกข้างนอกแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะโอเค แต่ถ้าหากว่า ใส่กลับด้านนะคะ สมมุติว่าเอาด้านเหล็กลงข้างล่างเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งสังเกตดูตรงนี้นะคะ มันจะเป็นร่องแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาเราใส่ไปใส่มาเชื้อโรคนะคะ มันก็จะมาตกค้างอยู่ตรงร่องแบบนี้ค่ะ ถ้าเราใส่ผิดด้าน เนี่ยค่ะ หรือถ้าหากว่าเราใส่ผิดด้านแบบอีกแบบนึง เราเอาด้านสีขาวไว้ข้างนอก แต่เราเอา ลวดตรงนี้ไว้ข้างบนถูกแล้ว แต่เราสลับด้านใส่ผิดด้าน มันก็จะเป็นร่องเหมือนกันค่ะ ซึ่งเชื้อโรคไวรัสก็จะมาตกค้างอยู่ตรงร่องนี้ได้นะคะ ก็ควรใส่ให้ถูกวิธีค่ะ ซึ่งมาดูวิธีใส่กันนะคะ เราก็จะเอาหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาคล้องหูให้เท่ากันสองข้างนะคะ จากนั้นค่ะ ก็กดตรงนี้ให้แนบกับตรงจมูกค่ะ ให้แนบกับสันจมูก แล้วก็ดึงข้างล่างนี่มาคลุมคาง เท่านี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับคนไหนนะคะที่ ไม่มีหรือว่าหาซื้อหน้ากากอนามัยไม่ได้ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และทำตามกติกาด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ร้านออมทรัพย์โมบายก็แจกฟรีไปเลยค่ะ คนละ2ชิ้นเพียงท่านนำหลักฐานมาให้ที่ร้านนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไลค์กดแชร์ subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้